NEX GEN Tournament ทัวร์นาเมนต์สุดมันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และได้สัมผัสกับประสบการณ์การแข่งขันที่เป็นมืออาชีพ โดยการแข่งขัน NEX GEN Tournament เป็นทัวร์นาเมนต์ esports ที่ใช้เกม Valorant เกมแนว FPS หรือ First Person Shooter จากค่าย Riot Games ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในวงการเกมทั่วโลก ก่อนจะเริ่มทัวร์อันสุดมัน เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า รูปแบบการแข่งขันของ NEX GEN Tournament มีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ว่า NEX GEN จะแบ่งเป็น 5 stage เริ่มด้วย stage ที่ 1 stage ที่ 2 stage ที่ 3 และ stage ที่ 4 โดยเงินรางวัลแต่ละ stage จะเป็นเงินรางวัลรวม 5,000 บาท จะแบ่งเป็นที่ 1 2,500 ที่ 2 1,500 ที่ 3 และที่ 4 500 บาท แต่ละ stage จะรับสมัคร 64 ทีม การแข่งขันของเราจะเป็นระบบ Single Elimination โดยจะคัดทีมให้เหลือ 8 ทีม เพื่อจะเข้าไปแข่งในรอบ Qualify โดยรอบนี้จะแข่งในระบบ Best of 3 จนถึงรอบ Semi Final และในส่วนรอบชิงจะแข่งในระบบ Best of 5 เพื่อหาแชมป์และรองแชมป์ไปรอในรอบ Last Stage และสุดท้าย Last Stage จะเป็นการแข่งขันรอบสุดท้าย โดยจะนำอันดับ 1 และอันดับ 2 ของ NEX GEN Tournament ทุก Stage มาแข่งขันเพื่อหาผู้ชนะที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว NEX GEN Tournament เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เปิดให้ทุกท่านได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook NEX Studio เพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งขันได้เลย